สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับบทเรียนสระพาเพลินตอนที่หนึ่ง สระอา นักเรียนทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย สระอา สระอา อ่านว่าอา สระอา เป็นสระเสียงยาว เขียนอยู่หลังพยัญชนะต้น ตัวอย่างเช่น กอากา ตออาตา ยออายา เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปฝึกอ่านและสะกดคำที่ผสมด้วยสระอาไปพร้อมๆกันค่ะ กออากา ขออาขา งออางา ลออาลา ออาอา นออานา มออามา รออารา ยออายา ทออาทา ชออาชา ผออาผา ฝออาฝา หออาหา ตออาตา ต่อไปจะเป็นการฝึกอ่านเป็นคำ อา อามา อามานา ตา ตามา ตามาสาลา กา กามา กามาหา กามาหาลา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนสระพาเพลินตอนที่หนึ่งสระอา ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ คุณครูใหม่มีเพลงสระอามาฝากเด็กๆทุกคนค่ะ ไปฟังและฝึกร้องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูใหม่ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้นหลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้นหลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา